สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
ในวันนี้นะคะเราจะได้ติดตามภาพการขับถ่ายของไส้เดือนค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กๆอาศัยอยู่ใต้ดินเกือบตลอดเวลานะคะ ความจริงภาพอย่างนี้เนี่ยเราคงไม่ได้มีโอกาสเห็นได้ค่อนข้างจะมากค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการสังเกตกันอย่างจริงจังนะคะ แต่การสำรวจเบื้องต้นของเราในวันนี้ค่ะทำให้เราสามารถสังเกตได้ชัดเลยนะคะว่าสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้เนี่ยสามารถสร้างขุยไส้เดือนดินกองโตได้อย่างไรค่ะ
ก่อนที่ไส้เดือนจะขึ้นมาถ่ายมูลดิน ภายใต้ผืนดินลึก มืด แคบและเป็นโพรง คือที่อยู่อาศัยของไส้เดือนดิน และเส้นทางการขุดคุ้ยดินเพื่อหาอาหาร ไส้เดือนจะกินทั้งซากพืชซากสัตว์ในดิน รวมไปถึงดินด้วย ทั้งหมดจะผ่านการย่อยสลายภายในลำตัวไส้เดือนดิน จากนั้นจึงขึ้นมาขับถ่ายเอาไว้บนดิน ไส้เดือนดินจะทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดอายุของมัน ซึ่งนับว่าเป็นกระบวนการช่วยพลิกกลับหน้าดินตามธรรมชาติ ที่นำเอาดินจากชั้นล่างไปไว้ที่ดินชั้นบนอยู่เรื่อยๆ เพราะกิจกรรมการขุดคุ้ยและขนย้ายดินเช่นนี้ ไส้เดือนจึงได้ชื่อว่าเป็นเครื่องไถพรวนดินสำหรับธรรมชาติ ช่วยระบายน้ำและถ่ายเทอากาศในดินได้อย่างดี
ผมสังเกตดู ตามใต้ต้นไม้ที่มัน ไส้เดือนมันขึ้นก็คือแถว ใต้ต้นเลยอะไรสาบเสือครับสาบเสือนี่จะมีมาก และสาบเสือที่นี้ก็งามไม่มีแมลงมารบกวนด้วย ก็เพราะมันมีพิษด้วยนะ แล้วทีนี้ก็เห็นไส้เดือนมันชอบขึ้นตรงนั้น ก็เลยไปสังเกตดูว่ามันใบสาบเสือนี่จะไม่มีเลยพวกไส้เดือนนี้มันจะย่อยหมด ก็คิดว่ามันจะมาช่วยย่อยไอ้พวกใบพืชของเราด้วย
นอกจากนี้ไส้เดือนยังช่วยทำให้อินทรีย์วัตถุสลายตัว สามารถจับเชื่อมยึดกับอนุภาคดินเป็นเม็ดดินได้อย่างรวดเร็ว และขุยไส้เดือนดินที่ได้จากกระบวนการย่อยในลำตัวไส้เดือน จะมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชสูง เช่นไนโตรเจน แคลเซียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส เป็นต้น การศึกษาปริมาณธาตุอาหารพืชในดินขุยไส้เดือนดิน บริเวณดินชุดน้ำพอง ของภาควิชาทรัพยากรที่ดินและสิ่งแวดล้อม
น่าจะมีประโยชน์ ในทางการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคาดไม่ถึงอะค่ะ
คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาตรีโลเกต
ช่องนี้นะฮะ
ซึ่งสุ่มเก็บตัวอย่างขุยไส้เดือนดินมาวิเคราะห์
ก็จะนับได้ จำนวน
จะพบว่าปริมาณธาตุอาหารพืชในขุยไส้เดือนดินส่วนใหญ่
อันนี้ 4 5
สูงกว่าในดินทั่วไป
โดนในส่วนไหนก็เราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าส่วนโดนนิดนึงก็ไม่ จากการศึกษาเราพบว่าปริมาณธาตุอาหารต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะของขุยไส้เดือน ในทุกสภาพของการใช้ที่ดินเนี่ยจะมีปริมาณธาตุอาหารสูงกว่าดินที่อยู่บริเวณรอบๆขุย นะ งานวิจัยอันนี้ก็จะบอกให้เราทราบว่า ดินใดที่มีกิจกรรมของไส้เดือนมากเนี่ยดินนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูงกว่าดินที่ไม่มีกิจกรรมของไส้เดือน
การช่วยพลิกกลับหน้าดินของไส้เดือนดิน จะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติทางเคมีของดินตามธรรมชาติ โดยการกระจายธาตุอาหารพืชคลุกเคล้ากันระหว่างดินชั้นบนและชั้นล่าง ที่สำคัญก็คือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางเกษตรกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพดินให้เหมาะสมได้ การทำความรู้จักกับไส้เดือนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถึงสภาพนิเวศวิทยา สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต และความเป็นอยู่ของไส้เดือนดิน จะช่วยให้เราทราบแนวทางในการจัดการดินอย่างถูกต้อง ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาตรีโลเกต ก็ได้ทำการศึกษาสภาพนิเวศวิทยาของไส้เดือนดินใน 4 พื้นที่ด้วยกัน คือพื้นที่ป่า สวนมะขาม ทุ่งหญ้า และแปลงอ้อย
อย่างการวิจัยที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้เนี่ยนะคะจะบอกอะไรเราได้บ้างคะอาจารย์
ครับ ครับครับ เราสามารถจะบอกได้ว่า กิจกรรมของไส้เดือนเนี่ยมันสามารถจะชอบกับสภาพแวดล้อมเช่นไรนะฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเก็บตัวอย่างดินเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยนำมาวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ
ค่ะ จากการที่เรามาสุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะเราก็นำไปวิจัยต่อไปเนี่ยไม่ทราบว่าอาจารย์ได้เก็บข้อมูลนะคะได้ในส่วนไหนบ้างคะ
ครับ อาจารย์ได้ศึกษาอีก3สภาพพื้นที่คือได้ป่าธรรมชาตินะฮะแล้วก็การใช้ที่ดินโดยการปลูกพืชไร่เช่นอ้อยแล้วก็ทุ่งหญ้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จากการวิจัยของอาจารย์นี้พบว่า จำนวนขุยของไส้เดือนหรือกิจกรรมของไส้เดือนเนี่ยจะมีมากที่สุดในทุ่งหญ้า นะฮะ
อืม
และในป่ารองลงมา
ค่ะ
อันนี้เป็นเพราะว่า กิจกรรมของไส้เดือนเนี่ยจะชอบในธรรมชาติที่ มีการหมุนเวียนของธาตุอาหาร ตลอดจนความชื้นนะฮะที่พอเพียงซึ่งป่าหรือทุ่งหญ้าเนี่ย จะมีความชื้นที่พอเพียงอยู่เสมอ
ค่ะ
นะตลอดจนไม่มีการรบกวนดินตลอดเวลานะ
อืม
ส่วน ในแปลงทุ่งหญ้า ในแปลงของอ้อยกับ
ค่ะ
สวนมะขามเนี่ยจะมีจำนวนขุยหรือกิจกรรมไส้เดือนน้อยทั้งนี้เป็นเพราะว่า มีการรบกวนของดินตลอดเวลา
ค่ะพอเราทำแบบนี้แล้วนะคะอาจารย์ลงในพื้นที่หลายๆพื้นที่4พื้นที่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ ครับครับ ครับ
ทำให้เราสร้างแนวทางในการวิจัยในอนาคตในเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ เราจะสามารถ รู้ได้ว่า ไส้เดือนเนี่ยนะฮะชอบสภาพแวดล้อมเช่นไรนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็ ควรที่จะรักษาหรืออนุรักษ์สภาพแวดล้อมอย่างนั้นนะครับให้กิจกรรมของไส้เดือนดินเนี่ยสามารถดำเนินไปได้ดี
ค่ะ ค่ะ
การรักษาสภาพแวดล้อมต่างๆให้เหมาะสมเนี่ยก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้ ไส้เดือนดินเนี่ย สามารถที่จะแพร่กระจายหรือขยายพันธุ์ไปได้ มากขึ้นครับ
ค่ะ
กิจกรรมของไส้เดือนดินคือหนึ่งในเครื่องชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของดิน ซึ่งยังประโยชน์ต่อการเติบโตของพืชผล ผืนดินจึงเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทั้งคน พืช และสัตว์ ซึ่งสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก
ความจริงแล้วเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตใต้ดินนี่ยังมีอีกมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่อยู่ในเขตร้อนอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเยอะทีเดียวละค่ะ บทบาทต่อการเกิดของดิน การหมุนเวียนของแร่ธาตุในดิน หรือสารอาหารในดินที่เกิดจากแมลงในดินนี่นะคะ จะเป็นอีกชีวิตหนึ่งค่ะ ที่เราจะไปไขความลับกัน
นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าในป่าเขตร้อนจะมีอาร์โทรพอดหรือแมลงในดินอาศัยอยู่ถึง 200,000 ตัวต่อตารางเมตร เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหญ่ที่สุด และมีความหลากหลายมากที่สุด ทั้งแมงมุม ตะขาบ กิ้งกือ ไร และแมลงอื่นๆอีกมาก แต่จากการทำลายป่าเพิ่มขึ้นในปัจจุบันทำให้นับวันความหลากหลายดังกล่าวมีแนวโน้มลดลงทุกขณะ และที่นี่คือภารกิจของนักวิจัยจากภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อศึกษาความหลากหลายของอาร์โทรพอดในดิน ระหว่างดินในป่าธรรมชาติ และดินในพื้นที่เพาะปลูก บนดอยสุเทพ และดอยปุย ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร อาจารย์คะอย่างตัวอย่างดินอย่างเงี้ยอาจารย์เก็บมายังไงคะต้องมีหลักวิธียังไงบ้างไหมคะ
ดินที่ได้นี้มันจะมีวิธีการเก็บโดยทั่วไปจะเป็นพลอตระวางพลอตไว้นะคะแต่แล้วเราก็เอา
ค่ะ
quadrat นะคะแล้วก็อย่าง
อืม
random
ค่ะ
หรือวิธีหนึ่งคือเราจะทำ transect
คือสุ่มเอาว่าอาจจะดูตรงนี้ดูตรงนี้
ก็คือ ใช่ค่ะในบริเวณเดียวกันหลายๆจุดนะคะคือไม่น้อยกว่า10
ค่ะ ค่ะ
และอีกวิธีหนึ่งก็คือ transect คือเราจะลากเส้นตรงยาวขึ้นไปเลยแล้วในช่วง20เมตรหรือ40เมตรแล้วแต่เราไปด้านข้างนะคะอีก2เมตร
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าคือ quadrat นี่มันเป็น2มิติ
ค่ะ
ถ้า transect นี่1มิติ1 มิติแต่ว่าออกด้านข้างไปข้างละ10โทษ2เมตร
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เก็บถ้าอย่าง transect นี้เราสามารถรู้ pattern แบบแผนของการแพร่กระจายของมันได้
อย่างสุ่มนี่ทีมาทีหนึ่งเยอะไหมคะ
สุ่มนี่ ก็ประมาณ10ไม่น้อยกว่า10นะ
ที่เราเห็นเป็นเหลี่ยมๆสีเหลืองนะคะ
ฮะ quadrat ฮะใช่ฮะ1 quadrat ฮะ
แมลงในดินส่วนใหญ่อาศัยซากเน่าเปื่อยและขยะเป็นอาหาร เช่นเดียวกับไส้เดือนดิน แมลงในดินจึงมีส่วนช่วยโดยตรงในการทำลายซากพืชซากสัตว์ โดยแมลงในดินแต่ละตัวจะย่อยซากพืชขนาดต่างๆกัน เช่น กิ้งกือจะกินซากพืชขนาด 200 ถึง 300 ไมโครเมตร แมลงขนาดกลางกินซากพืช 100 ถึง 200 ไมโครเมตร และขนาด 20 ถึง 50 ไมโครเมตร จะถูกกินโดยแมลงในดินขนาดเล็ก เมื่อสัตว์เหล่านี้ขับถ่ายออกมา จะได้มูลที่ประกอบด้วยซากพืชขนาดต่างๆ ให้จุลินทรีย์ย่อยสลายต่อไป เป็นการเพิ่มอัตราเร็วในการย่อยสลายซากอินทรีย์มากขึ้น กระบวนการย่อยสลายดังกล่าวทำให้เกิดสารอินทรีย์และแร่ธาตุที่จำเป็นในดิน จำนวนและความหลากหลายของแมลงในดิน จึงชี้ระดับความอุดมของดิน ไปจนถึงความสมบูรณ์ของป่าได้อีกด้วย ที่เราเห็นตัวอย่างนี้เยอะในพื้นที่นี้พอจะบอกอะไรได้บ้างอะคะอาจารย์
นะฮะ อันนี้ มวลพวกนี้เป็นมวลที่อยู่ในป่าไงฮะนะฮะเพราะนั้นก็อาศัยอยู่ตามแถวนี้
อืม คือแถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์สำหรับของเขา
ใช่อุดมสมบูรณ์ มันมีอะไรนะอาหารพืชอาหารมันเยอะ
ค่ะ
นะ
อาจารย์คะยังยกตัวอย่างว่าอะไรที่จะเป็นตัวบอกอะนะคะว่าสองอย่างดินสองพื้นที่เนี่ยค่ะเราจะพบแมลงแตกต่างกันเนี่ยมันบอกอะไรได้บ้างอะคะ
อ๋อ คือถ้าหากว่า บริเวณที่ไม่มีการรบกวนเลย
ค่ะ
จะมีสัตว์มากชนิด
อืม
เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นมันมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ
นะคะมันจะอาจจะพึ่งพาอาศัยกันหรือกินต่อกันคือแมลงตัวนี้อาจจะกินตัวโน้นอะไรอย่างนี้นะคะหรือมดอะไรพวกนี้อาจจะกินแมลงตัวเล็กนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่เพาะปลูกนี้ สิ่งมีชีวิตมันจะมีน้อยชนิดเพราะว่าพืชอาหารมันถูกจำกัดแต่ว่าอาหารมันถูกจำกัด
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ของมันนะคะถ้าเป็นป่าธรรมชาตินี้สิ่งมีชีวิตมันขึ้นกับปัจจัยสิ่งแวดล้อมมาก
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่การเกษตรซึ่งมีการดัดแปลงระบบนิเวศไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมันจะขึ้นอยู่กับน้ำและอุณหภูมิในบริเวณ
มดกลุ่มใหญ่ในป่าธรรมชาติก็เป็นแมลงสำคัญอีกชนิดที่พบเห็นได้ทั่วทุกหนแห่ง แม้มดในเขตร้อนส่วนมากไม่ได้อาศัยอยู่ในดินถาวร แต่จะขุดมุดลงไปในดินเป็นบางครั้ง เพื่อเคลื่อนย้ายวัตถุที่อยู่ในดินลึกขึ้นมาบนผิวดิน ขณะที่ในดินพื้นที่เพาะปลูกจะพบแมลงจำพวกศัตรูพืช เช่นเพลี้ยและเพลี้ยอ่อน
ที่จะเห็นอยู่ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งสีสันแล้วก็ชนิดต่างๆมีอยู่3ชนิดที่เรามีนี่มีอะไรบ้างนะคะอาจารย์
ค่ะ มีไรนะคะแล้วนี่เป็นมดนะคะ
ค่ะ
และอันนี้เป็นแมลงสามง่ามเป็นพวกไม่มีปีกนะคะ
อืม ค่ะและไอ้เจ้าตัวนี้ดำๆเนี่ยคะ
ตัวนี้ อันนี้แมลงสาบค่ะมันแมลงสาบป่า
ยืนยันจากผลการวิจัยศึกษาเปรียบเทียบระหว่างอาร์โทรพอดหรือแมลงในดินป่าธรรมชาติ และพื้นที่เพาะปลูกบนดอยสุเทพ ซึ่งแตกต่างกันทั้งจำนวนตัวและสปีชีส์ คือแมลงในดินป่าธรรมชาติมี 5,550 ตัว 144 สปีชีส์ และพื้นที่เพาะปลูกมี 3,310 ตัว 98 สปีชีส์ บ่งบอกถึงการลดลงของแมลงในดินจากป่าธรรมชาติ จนถึงพื้นที่เพาะปลูก กล่าวได้ว่าระบบนิเวศที่สมบูรณ์กว่าของป่าจะมีความหลากหลายของแมลงในดินมากกว่า
ความจริงแล้วความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ดินยังมีอีกมากนะคะที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเป็นวงจรชีวิตอันมหัศจรรย์และเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยในใต้ผืนดินสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดก็คือจุลินทรีย์ค่ะซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราจะไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นในช่วงหน้าค่ะ การย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเป็นบทบาทของจุลินทรีย์ที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะหน้าที่ของมันนั้นสามารถทำให้ห่วงโซ่อาหารในธรรมชาติปรับตัวทำงานได้อย่างสมดุลค่ะแต่ความจริงแล้วความหลากหลายของจุลินทรีย์ให้ประโยชน์กับเรามากไปกว่านั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนค่ะเพราะว่าไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการมากที่สุดแต่โดยธรรมชาติในดินแล้วเนี่ยนะคะจะมีไนโตรเจนค่อนข้างน้อยมากทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนจะมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มธาตุนี้ให้กับดินด้วย
สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ซึ่งอาศัยอยู่ในดินที่มีน้ำขัง โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งมีชีวิตอื่น คือหนึ่งในจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนแบบอิสระ จะจับก๊าซไนโตรเจนจากอากาศ แล้วเปลี่ยนเป็นสารประกอบไนโตรเจนให้แก่ดินโดยตรง และพืชจึงนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป แต่สำหรับแบคทีเรียไรโซเบียมไม่สามารถตรึงไนโตรเจนได้อย่างอิสระ เพราะว่าไรโซเบียมจำเป็นต้องอาศัยพลังงานและคาร์บอนจากพืชตระกูลถั่วเลี้ยงชีวิต เราจึงพบไรโซเบียมกลุ่มนี้ได้ในปมของพืชตระกูลถั่วเท่านั้น ซึ่งไรโซเบียมจะทำการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ แล้วให้สารประกอบไนโตรเจนนั้นแก่พืชตระกูลถั่ว เรียกได้ว่าเป็นการตรึงไนโตรเจนแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกับพืชตระกูลถั่ว และนี่ก็คือกระบวนการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินโดยธรรมชาติ จากการปลูกพืชหมุนเวียนของเกษตรกรนั่นเอง การเพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน โดยจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจน จึงเป็นทางเลือกที่ภาคการผลิตและเกษตรกรต้องการ นอกเหนือไปจากการใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ หรือปุ๋ยอินทรีย์ และใต้ผืนดินในประเทศไทยก็มีจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนได้อยู่ทั่วประเทศ การวิจัยเรื่องผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการทางนิเวศวิทยา ต่อการเปลี่ยนแปลงประชากรของจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจน นำโดยศาสตราจารย์ ดร.นันทกร บุญเกิด ภายใต้โครงการพัฒนาความรู้และศึกษานโยบายการจัดการทรัพยากรชีวภาพในประเทศไทย หรือ BRT ซึ่งศึกษาจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจน จากการเก็บตัวอย่างดินทุกพื้นที่ทั่วประเทศ พบความหลากหลายของจุลินทรีย์เหล่านี้ ตลอดจนปัจจัยที่ส่งผลต่อจำนวนประชากรของจุลินทรีย์ด้วย
อาจารย์คะอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเห็นอาจารย์ทำงานเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
พื้นที่ที่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้ทดลองอยู่มีตรงไหนยังไงบ้างคะ
พื้นที่ทดลองเกี่ยวกับโครงการนี้เป็นศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ
ค่ะ
เราเลือกพื้นที่3ภาคของประเทศไทย
ค่ะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางครับ
การที่เราทำวิจัยในตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของเกษตรกรรมอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้เป็นประโยชน์มากเพราะว่าทำให้เราทราบว่าการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยถ้าเราจัดการไม่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลกระทบต่อความอุดมสมบูรณ์ของดิน เพราะว่าจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนนี่หมายความว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์เขาเรียกว่าปุ๋ยชีวภาพ
ค่ะ
มันสามารถที่จะหาปุ๋ยให้กับพืชได้
ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ดินหลายชนิด ไม่เพียงมีความสัมพันธ์กันตามธรรมชาติเท่านั้น ประโยชน์มากมายจากกิจกรรมของสัตว์เหล่านี้ มนุษย์ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับการดำรงชีวิต แต่นับวันทรัพยากรธรรมชาติจะลดน้อยถอยลงตามลำดับ จึงต้องมีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ในแนวทางที่ถูกต้อง เพื่อให้ความหลากหลายยังคงไว้ตามธรรมชาติ ความลับของสิ่งมีชีวิตใต้ดินอีกมากมาย ที่น่าศึกษาค้นคว้า เพื่อเติมเต็มองค์ความรู้แห่งความหลากหลายของชีวิต เพื่อการอยู่ร่วมกันบนผืนดินอย่างเกื้อกูล ทั้งมนุษย์ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช
จากการที่เราได้มาสำรวจร่วมกันในวันนี้นะคะ คงจะเห็นได้ชัดว่างานวิจัยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ นอกจากเราจะได้งานจากพวกเขาแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือการอนุรักษ์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ ในช่วงท้ายนี้ก็มีข่าวดีมาฝากน้องๆนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมเหมือนเดิมค่ะ เรากำลังมีโครงการสำรวจกับนักวิจัย สืบต่อลมหายใจนักคิดครั้งที่ 2 นะคะ มีชื่อว่ามหัศจรรย์ตะวันส่องค่ะ งานนี้จะมีขึ้นวันที่ 25 ถึง 27 กรกฎาคม 2545 นี้ กติกาเหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่น้องๆ เนี่ยได้เขียนชื่อที่อยู่ของตัวเอง แนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ แล้วก็เขียนถึงผลงานวิจัยที่ตัวเองชื่นชอบ อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยค่ะ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าสัตว์ใต้ดินชนิดใดที่เป็นเครื่องไถพรวนดินธรรมชาติ ข้อ 1 มด ข้อ 2 ไส้เดือน หรือข้อ 3 ไร ส่งไปรษณียบัตรตอบคำถามมาได้ที่ตู้ปน2ปนฟสนามเป้ากรุงเทพ 10406 และนี่เป็นรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จะได้รับรางวัลหนังสือดีสำหรับเยาวชนในเครืออมรินทร์และเครื่องดนตรีจากยามาฮ่าค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือต้องการติชมรายการติดต่อมาได้ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.โทรศัพท์หมายเลข 022980455 ต่อ 159 หรือ 160 หรืออีเมล address pr@trf.or.th หรือตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ ท่ามกลางวิกฤตพลังงาน แสงอาทิตย์จะเป็นทางเลือกของสังคมไทยในอนาคตได้หรือไม่ ติดตามผลงานนักวิจัยไทยตอน พลังงานแสงอาทิตย์สัปดาห์หน้า